จะคุยเรื่องอะไรเหรอคะ ดูท่าทางจริงจัง
ฉันเป็นผู้จัดการวงคูณแคน
ค่ะ ก็แนะนำไปแล้วเมื่อวานจำได้ค่ะ
เธอคิดอะไรกับต้าหรือเปล่า
ถามทำไมอะคะ หรือว่าคุณผู้จัดการเป็นแฟนพี่ต้า แพมมี่ไม่รู้
ฉันเป็นผู้จัดการวง ฉันไม่อยากให้มีเรื่องชู้สาวในวง
อืม ไม่ตอบคำถาม สรุปว่าไม่ใช่แฟนเนาะ แล้วที่เรียกแพมมี่มาคุยเนี่ย ถามตามหน้าที่หรือว่าหึงพี่ต้าคะ ที่ตอนแพมมี่คุยกับพี่เดชอะไม่เห็นเรียกมาคุยแบบนี้เลย
ฉันทำตามหน้าที่ ฉันเห็นว่าเธอมาใหม่ อะไรที่ฉันเตือนได้ ฉันก็แค่เตือน
ขอบคุณสำหรับคำแนะนำนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าแพมมี่จะชอบกับพี่ต้าจริง แพมมี่จะไม่ให้กระทบเรื่องงานค่ะ จะแอบกินกันเงียบๆ ไม่ให้ใครเดือดร้อน
นี่เธอ
แพมมี่ล้อเล่นค่ะ อืมจะบ้าเหรอ ดูทำหน้าสิ เอางี้ แพมมี่จะไม่ทำเรื่องเสียหาย รับรองค่ะ จะเชื่อฟังคุณผู้จัดการทุกอย่าง มีอะไรอีกไหมคะ งั้นแพมมี่ไปนะคะ
น้ำใบบัวบก ฉันเอามาให้ ฉันว่าฉันรู้นะ ว่าเธอกลับมาที่นี่อีกทำไม แต่เธอช่วยหยุดสิ่งที่เธอคิดจะทำเถอะ เธอเป็นคนทิ้งเดชชนะเขาไปเองทำให้เขาเสียใจ ทำแบบนี้ไม่มีประโยชน์อะไรหรอกดาวัน
ขอบคุณนะคะที่อุตส่าห์มาเตือนฉัน แต่ฉันไม่ได้คิดอะไรกับพี่เดชมากไปกว่าเพื่อนจริงๆนะ ถ้าสิ่งที่พี่เดชทำให้ฉันทำให้คุณไม่สบายใจ ฉันไม่อยู่ที่นี่ก็ได้
เธอจะยอมไปจากที่นี่ง่ายๆแบบนี้เลยเหรอ ทำอะไร?